นี่ โอ้เอวดีมากเอวดีมากโอ้ เอวชนเลยกรรมการเดี๋ยวเลือกเรา10 คนนะคะ เอ๊ะเต้นสู้พี่ต้นอ้อพี่สาวแก้วพี่กระต่ายพี่กระแตได้หรือเปล่า โอ้โอ้ เอ๊ะวิลีลากินกันไม่ลงเลยไม่รู้จะเลือกใครดีเลยเนี่ย โอ้ ได้กันยกแถวเลยเนี่ยเลือกกันมาได้ยกแถวเลยเดียวเนี่ย โอ้ เอ๊ะเต้นเต็มที่เลยครับเต้นเต็มที่เลย โอ้ยแล้วเขามีท่าประจำด้วยใส่เต็มที่เลยใส่เต็มที่เลยโอ้เอวอย่าหยุดลูกเอวอย่าหยุด เอาคัดมาแล้วคัดมาแล้วคัดมาแล้วใช่ไหมคะนี่ โค้งสุดท้ายแล้วโค้งสุดท้ายแล้วพอลีลาเต็มที่เลยลูกคัดแล้วค่ะคัดเลือกแล้วคัดเลือกแล้วอ๋อมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมดเลย นี่สู้พี่กระต่ายพี่กระแตพี่ต้นอ้อพี่เกาแก้วได้หรือเปล่าเอลดีสู้เขาได้หรือเปล่าโอ้โห ทีนี้กติกาของเราคือโอ้ยใส่ใหญ่เลยคนที่ได้เข้ามาร่วมสนุกจะแจกพลังสอนให้ถือไว้ เพลงหยุดค่ะ ไหนใคร